มดข่าวพาเพลิน สวัสดีครับ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะครับทุกคน เปิดคำพูดกระติกหลังจะมีตำรวจยศใหญ่ช่วยปิดคดีครับ จากกรณีแตงโมนิดาพัชรวีรพงษ์ดารานักแสดงชื่อดังหายจากเรือ กลางแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงใต้สะพานพระราม 7 ท่าเรือพิบูลสงครามเขตจังหวัดนนทบุรี ระหว่างล่องเรือกับเพื่อนๆ และกลายเป็นข่าวเศร้าในเวลาต่อมาครับ ล่าสุดสำนักข่าวดังรายหนึ่งได้พูดคุยกับวงในคนหนึ่ง ซึ่งเป็นแหล่งข่าวที่เชื่อถือได้ เธอเล่าให้ฟังว่าเพื่อนของเธอรู้จักกับนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ระดับสูง ซึ่งเพื่อนคนนี้รู้จักกับกติก แล้วก็รู้สึกสงสาร เพราะดูเหมือนว่ากติกจะไม่มีใครคอย support เหมือนคนอื่นๆเลย จึงต้องการช่วยเหลือเพื่อนคนนี้เลยติดต่อกติก และตำรวจที่รู้จักให้มาเจอกันครับ ปรากฏว่ากติกยังคงยืนกรานตามคำให้การเดิมที่พูดไว้ทุกๆ ครั้ง ซึ่งตำรวจรายนี้ทำงานมานาน จึงรู้เลยว่าสิ่งที่กติกพูดมาไม่ใช่ความจริง แต่พยายามเค้นเท่าไหร่ กติกก็ยังไม่เปลี่ยนคำพูดทำให้ในที่สุดตำรวจรายนี้ ไม่สามารถช่วยเหลือได้ เพราะกติกไม่ยอมบอกความจริงในสิ่งที่เกิดขึ้น อย่างไรก็ตามวงในบอกว่า ไม่รู้ว่าจริงๆ แล้วกติกปากแข็งไม่ยอมพูดความจริง หรือเรื่องจริงเป็นไปตามที่กติกเล่ากันแน่ครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ